เออสวัสดีครับ วันนี้ผมก็กำลังจะไปส่งรถที่กรุงเทพนะครับ รถคันนี้ก็จะเป็น Swift GLX สีขาวนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีวิธีการเอ่อใช้งานบลูทูธนะครับ ในการฟังเพลงนะครับของหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสของรุ่นนี้ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูวิธีการใช้งานกันครับ
เริ่มแรกนะครับ เมื่อเราเปิดหน้าจอแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ฟังก์ชันบลูทูธครับ แล้วถ้าเราไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อไว้อยู่แล้วนะครับ ให้เรากดที่ค้นหาครับ หรือถ้าเรามีอุปกรณ์ที่จับคู่อยู่แล้ว เราสามารถเลือกอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ในรายการ จากนั้นเราก็กดเลือกแอปที่เราจะใช้ในการฟังเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify หรือว่า Apple Music นะครับ เราก็กดเริ่มเล่นได้ที่โทรศัพท์เลยนะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะมาเล่นที่หน้าจอผ่านลำโพงของตัวรถได้เลยครับ
Yeah, wanna know what it's like? Baby, show me what it's like. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night. Yeah, yeah.
มาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าสำหรับคันนี้นะครับ ผมได้มีอะไรเพิ่มเติมไปให้ลูกค้าบ้างนะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของด้านท้าย ผมได้มีเอ่อถาดปูท้ายให้ลูกค้านะครับสำหรับรองเก็บสัมภาระที่ด้านหลังให้ครับ ส่วนของตัวท้ายรถนะครับ ผมก็ได้แถมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับสองตำแหน่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดนะครับ ตรงข้างประตูบนกระจกนะครับในส่วนของด้านหน้าของตัวรถ Swift GLX รุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยนะครับ ที่มีฟังก์ชัน Cruise Control นะครับ แล้วก็สามารถรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเครื่องเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ ที่มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ นอกจากนี้ก็ยังรองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถ โฟร์ เค นะครับ ที่แถมให้ลูกค้านะครับ
ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ก็คือแบบรถติดมากแล้วก็ขึ้นทางด่วนแบบ โอ้โห ต้องขับเร็วมาก ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อีกไม่ถึง ห้า กิโลครับ ก็รถติดมากๆ ตอนนี้ผมก็มาถึงคอนโดของลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าหน้าข้างหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวก็ รอลูกค้าลงมารับรถต่อนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถซูซูกินะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Suzuki ชลบุรี by การ์ฟิลด์นะครับหรือว่าจะโทร ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ นะครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับ